วันนี้ผมจะมาแจกโปรโมชั่นให้กับทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะออกรถอยากจะมีเงินสดกลับบ้านด้วย มาฟังกันทางนี้เลยครับ โปรแรงที่สุดในรอบปีกับ Eddy Smart Car ครับ จองรถหลักพันแถมเงินกลับบ้านหลักหมื่นครับ ฟังไม่ผิดนะ ออกรถจัดจบหลักพันครับ มีเงินแถมกลับบ้านให้ทุกคนเอาไว้ใช้เป็นหมื่นครับ อย่างเช่น จอง 3,000 แลกเงินกลับบ้าน 30,000 หรือจอง 5,000 แลก 50,000 ได้หมดทุกเงื่อนไขที่สำคัญครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจโปรโมชั่นนี้จัดจบไป add ไลน์มาฝากเบอร์มาครับ โปรโมชั่นตรงนี้เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ มีรถหลายรุ่นให้เลือก ในส่วนของรถกระบะก็มีทั้ง Dmax Revo Ford Ranger Triton NP300 Mazda BT 50 Pro นะครับ มีหลายรุ่นหลายคันให้ทุกท่านได้เลือกกันเลย เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีๆสำหรับคนที่อยากจะออกรถครับ มีจำนวนจำกัดจริงๆ แล้วรถก็รับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับ รับประกันสภาพให้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแถมให้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Isuzu Dmax คันนี้นะครับ ป้ายแดง 600,000 กว่าตัวท็อปของตัวเตี้ย ไม่ขายครับ ขายอยู่เพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าสนใจในส่วนของรถกระบะออกง่ายๆ หรือว่ารถเก๋งอยากจะได้มีเงินกลับบ้านด้วย ทักมาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนึง จองหลักพันแลกเงินกลับบ้านหลักหมื่นครับ แล้วแจกทุกคันดันช่วยจบได้ทุกเคสนะครับ รถแพงๆไม่ขายครับ เราขายถูกโปรโมชั่นดี อีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างคือ Ford Ranger ครับ ป้ายแดงเกือบ 700,000 นะครับ 600,000 กว่าทั้ง 2 คันนี้ 2 รุ่นนี้ ขายในราคา 400,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณถึง 200,000 เลยในทีเดียว ถ้าคุณสนใจจัดจบจองหลักพันครับ แลกเงินกลับบ้านหลักหมื่นทักมาได้เลยอ่ะสีขาว ออกรถ 5,000 แลกเงิน 50,000 ได้นะครับ ในส่วนของ Ford Ranger ส่วนสีเทาออกรถ 3,000 แลกเงินกลับบ้าน 30,000 ได้ทำได้ทุกเงื่อนไขนะครับ ในส่วนของการออกรถที่นี่ครับ ถ้าสนใจอย่าลืมโปรโมชั่นนี้ครับ add ไลน์มาฝากเบอร์มาทักแชทมาจัดจบได้ทุกเงื่อนไขครับผม